พา ฝันเดินทางไกล เจอที่เมืองแห่งใหม่ เมืองที่รอยยิ้มพลางดังฉัน ทอง ฟ้าเป็นกำลัง
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube Channel Narong Excavator ครับผม วันนี้พาทุกท่านมาชม การเดินทางของ SUNWARD ครับ สู่ภาคใต้ของประเทศไทยเราครับ วันนี้เป็นวันดีนะครับ ฤกษ์ดีครับ เวลาดีครับ ทางบริษัท SON Engineering ครับ ซึ่งเป็น ตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการในภาคใต้ครับ ของ SUNWARD THAILAND นะครับ มารับสินค้านะครับ เพื่อเดินทางสู่จังหวัดนราธิวาสครับ สำหรับบริษัท SON Engineering เนี่ยนะครับ ก็บริหารงานโดย คุณอาเก้าครับ คุณบิ๊ก แล้วก็คุณแม็กครับผม ซึ่งท่านก็ให้เกียรตินะครับ ในการร่วมลงทุนครับ กับบริษัท SUNWARD THAILAND นะครับ เป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้า SUNWARD นะครับ ทั้งรถขุดนะครับ รถตักล้อยางนะครับบิลดูเซอร์ครับ และสินค้าอื่นๆของ SUNWARD THAILAND นะครับ สำหรับท่านลูกค้า ที่อยู่ในภาคใต้ครับ สามารถ ไปชม สินค้าของ SUNWARD รถขุดของ SUNWARD รถตักล้อยางบิลดูเซอร์ของ SUNWARD นะครับ ที่บริษัท SON Engineering ได้เลยนะครับ สำหรับราคาแล้วก็เงื่อนไขในการขายนะครับ งาน service ต่างๆ ก็สอบถามกับทางบริษัท SON Engineering ได้เลยครับ วันนี้ทีมงานของบริษัท SON นะครับ เดินทางมารับสินค้านะครับ จาก Warehouse นะครับ ที่อยุธยานะครับ SUNWARD เองก็ มีการอัปเดตนะครับในเรื่องของสเปคของสินค้านะครับแล้วก็รุ่นใหม่ๆออกมาอยู่ตลอดเวลานะครับ ซึ่งถ้าลูกค้าที่สนใจนะครับ สามารถสอบถามไปยังตัวแทนจำหน่ายในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ ในบริเวณจังหวัดของท่านได้เลยนะครับซึ่งตอนนี้เรามีทั้งหมดสามตัวแทนจำหน่ายนะครับอย่างเป็นทางการในประเทศไทยนะครับ ตัวแทนจำหน่ายรายแรกครับก็จะเป็นมหาชัยแมชชีเนอรี่นะครับ ตัวแทนจำหน่ายรายที่สองนะครับก็คือบริษัทมิตรแท้เอนจิเนียริ่งจำกัดนะครับ ส่วนตัวแทนรายล่าสุดนะครับของเราก็คือ SON Engineering นะครับ ก็อยู่ที่จังหวัดนราธิวาสครับ ท่านลูกค้าสะดวก แล้วก็ใกล้ที่ไหนนะครับก็ไปชมสินค้าของ SUNWARD ได้เลยครับ กับตัวแทนจำหน่ายของเรานะครับ สินค้าในชุดแรกนะครับที่ทางบริษัท SON Engineering จำกัดนะครับ จะ ทยอยลำเลียงลงสู่ภาคใต้นะครับก็จะมีเจ้า รถขุดล้อยางครับ เอส ดับเบิลยู อี หนึ่งห้าศูนย์ ดับเบิลยู นะครับ แล้วก็เป็น Mini Excavator นะครับ ตั้งแต่รุ่น สามจุดห้า ตันจนถึง แปด ตันนะครับ แล้วก็ ตัว Wheel Loader ครับหรือว่ารถตักล้อยางนะครับ ซึ่งตอนนี้ ของ SUNWARD เนี่ยก็เข้ามาถึงไทยครบทุกรุ่นแล้วนะครับ ตั้งแต่รุ่น เอส แอล สามสิบเอ็ด นะครับ เอส แอล ห้าสิบสอง นะครับ เอส แอล หกสิบเอ็ด ครับ เอส แอล สามสิบหก ครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ จะเป็นตัว Bulldozer นะครับ เอส วาย หนึ่งหกห้า ดี ครับก็เข้ามาถึงไทยแล้วนะครับ สินค้าแต่ละรายการที่ได้เอ่ยไปครับ ก็จะค่อยๆทยอยลำเลียง ลงสู่ภาคใต้นะครับให้พ่อแม่พี่น้องท่านลูกค้าทางภาคใต้นะครับได้ เลือกซื้อนะครับแล้วก็ไปดูตัวสินค้าจริงนะครับที่ตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่านนะครับ สำหรับรถขุดล้อยางครับ เอส ดับเบิลยู อี หนึ่งห้าศูนย์ ดับเบิลยู นะครับ ก็ตอบโจทย์งาน Construction นะครับ ฝาก ไว้กับท่านลูกค้าที่รับเหมาก่อสร้างครับ ไม่ว่าจะเป็นงานถนนนะครับ งานวางท่อประปาครับงานไฟฟ้าครับ ตัวนี้ครับ เอส ดับเบิลยู อี หนึ่งห้าศูนย์ ดับเบิลยู นะครับสเปคแล้วก็มาตรฐานส่งออกยุโรปและอเมริกานะครับ ฝากไว้ด้วยครับสำหรับ SUNWARD เอส ดับเบิลยู อี หนึ่งห้าศูนย์ ดับเบิลยู นะครับ เอส ดับเบิลยู อี แปดศูนย์ อี เก้า เนี่ยนะครับ จะเป็น รถขุด ที่เป็น กึ่งกึ่ง mini X จะไป medium excavator แล้วนะครับ เพราะว่าถึง รหัสตัวโมเดลจะเป็น รุ่น แปดสิบ หรือว่ารุ่น แปด ตันนะครับ แต่จริงๆแล้วพิกัดไซส์เนี่ยเกือบจะไปใกล้เคียงกับรถขุดขนาด สิบ ตันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งตลาดในต่างประเทศเนี่ยก็จะเป็น กลุ่มลูกค้าที่เป็นเจ้าของซื้อไปใช้เองนะครับ ก็ได้ทั้งงาน construction งานสวน นะครับ หลากหลายประเภทนะครับ งาน clearing นะครับ ตัว attachment หรือว่า configuration ที่ให้มาเนี่ย ก็จะมีทั้ง line piping ครับ dozer blade นะครับ จี พี เอส นะครับ ทุกอย่างเลยครบนะครับ สำหรับรถขุดล้อยาง เอส ดับเบิลยู อี หนึ่งห้าศูนย์ ดับเบิลยู นะครับ ตัว configuration หรือว่า attachment ที่ให้ไปเนี่ย ก็จะเป็น line piping ครับ ขาช้างครับ dozer blade นะครับ จี พี เอส นะครับ ตัวนี้น่าสนใจมากครับ ตอบโจทย์ งาน construction ในประเทศไทยอย่างแน่นอนครับ บริษัท Sunward Equipment ประเทศไทยนะครับ ต้องขอขอบพระคุณครับ คุณอาเก้าครับ คุณบิ๊ก คุณแม็กนะครับ ท่านผู้บริหารของบริษัท SON Engineering จำกัดนะครับ ที่ให้โอกาส แล้วก็ถือเป็น เกียรติประวัติครั้งสำคัญในเส้นทางการทำงานสาย Heavy Machinery ของตัวผมเองนะครับ บริษัท SUNWARD THAILAND นะครับ ขอขอบพระคุณ นะครับ แล้วก็ตัวผมเองครับณรงค์งามสมนะครับ ขอขอบพระคุณ ท่านผู้บริหารของบริษัท SON Engineering จำกัดนะครับ ในเรื่องของ Spare Part ครับ แล้วก็ Service รวมถึงการ training นะครับ เราจะมีทีม Engineer นะครับ จะมีน้องโอ๊ตนะครับ ซึ่งมีความเชี่ยวชาญมีทักษะนะครับ ใน สาย Earth Moving นะครับ โดยเฉพาะ Excavator นะครับ ทุกทุกไซส์ทุกขนาดนะครับ สามารถดูแล support ให้กับตัวแทนจำหน่าย แล้วก็ท่านลูกค้าได้อย่างมั่นใจนะครับ รวมถึงนะครับ Engineer ครับ ทีม Engineer จากประเทศจีนจากโรงงานของ Sunward เองนะครับ จากบริษัทแม่ก็จะมีมิสเตอร์ถันยันซิ่งครับ แล้วก็มิสเตอร์ถันชิกังนะครับ ซึ่งจะดูแลในเรื่องของ Service Spare Part นะครับ รวมถึงการประสานงานขายระหว่างประเทศนะครับ ให้กับท่านลูกค้าแล้วก็ตัวแทนจำหน่ายของเรานะครับ ขอขอบพระคุณอีกครั้งนะครับสำหรับบริษัท เอส โอ เอ็น Engineering นะครับที่ เลือก ลงทุนกับ SUNWARD ครับ
พา ฝันเดินทางไกล เจอที่เมืองแห่งใหม่ เมืองที่รอยยิ้มพลางดังฉัน ทอง ฟ้าเป็นกำลัง พื้นน้ำคอยกอดฉัน ในสักวันที่อาจเหนื่อยล้า ความฝัน มันยังอีกยาวไกลไม่ท้อ ฉันจะขอสู้ต่อไป จนความฝัน จะไม่หยุดยั้งจะไม่ท้อ ฝัน มันยังอีกยาวไกลไม่ท้อ ฉันจะขอสู้ต่อไป จนความฝัน จะไม่หยุดยั้งจะไม่ท้อ